เรียกได้ว่าเป็นคู่รักดารามาวินทวีผลและตู่ปิยวดี มาลีนนท์ที่มักจะทำคอนเทนต์ของกินลง ยูทูบ บ่อยๆ ล่าสุดตู่ปิยวดีได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรม แอททูปิยาวดีพร้อมระบุข้อความว่าผ่าตัดไซนัส อี พี ศูนย์จุดหนึ่ง ห้านาฬิกานางพยาบาลมาปลุกเพื่ออาบน้ำเตรียมตัว หกนาฬิกาพยาบาลห้องผ่าตัดมารับตัว หกนาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มผ่าตัดเป็นการผ่าตัดแบบสองกล้อง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีคุณหมอโทรมาบอกว่าผ่าตัดผ่านไปด้วยดี เก้านาฬิกาสามสิบนาทีพยาบาลห้องพักฟื้นโทรมาบอกว่าอีกสี่สิบนาทีจะนำส่งตัวที่ห้อง สิบนาฬิกาสิบห้านาทีอบป้ากลับถึงห้องยังสลึมสลือกินยาแก้ปวดนอนสักพักต้องขอยาแก้ปวดแบบฉีดเพราะปวดจนนอนไม่หลับเป็นอาการปกติหลังผ่าตัด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนะคะ นางพยาบาลแจ้งตั้งแต่มาส่งตัวว่าคุณหมอสั่งยาฉีดแก้ปวดไว้ให้แล้ว หากต้องการให้แจ้งได้เลย